สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ลุงโทนี่ฟาร์มคือเก่านะครับมันนี่เซตหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้นี่คือเป็นหมกหน่อไม้แบบร้อยเอ็ดนะครับอยู่บ้านลุงโทนี่สิเฮ็ดทานแบบนี้เฮ็ดกินแบบนี้เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดหมกหน่อไม้ครับว่าเฮ็ดแบบใดหน่อไม้ส่วนนี้นะครับหน่อไม้ส่วนนี้เป็นหน่อไม้อยู่ฟาร์มลุงโทนี่นะครับเป็นหน่อไม้ลวกนะฮะก็คือลุงโทนี่เป็นคนไปตัดมาเองนะฮะย้ำนะครับลุงโทนี่เป็นคนตัดมาเองตัดมาแล้วเอามาเผาไฟพอมาเผาไฟเสร็จแล้วเอามาเคี่ยนครับเคี่ยนให้มันเป็นเส้นแบบนี้ นะฮะ พอเคี่ยนเป็นเส้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับฟังนะครับเคี่ยนเป็นเส้นเรียบร้อยแล้วเอามาต้มครับต้มเอาน้ำออกต้มเอาน้ำออกปุ๊บ บีบล้างทำความสะอาดที่ดี บีบล้างทำความสะอาดแล้วเอามาต้มใส่กับน้ำยานางครับนี่ฮะทุกคนอาจจะเห็นน้ำยานางเขียวๆเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ต้มใส่กับน้ำยานางนะครับอูเอาง่ายๆว่าอูนะครับอูใส่น้ำยานางหมกหน่อไม้ทั้งเทือเขาเจ้าเฮ็ดเนี่ยมันสิบ่แซ่บมันสิออกเปรี้ยวแน่ออกหยังแน่อันนี้คือหน่อไม้สดนะครับหน่อไม้สดที่เพิ่งไปหักมาไปสับมา ละเอามาเผาไฟละเอามาเคียนนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมครับว่าให้จังไหนเนี่ยมีอย่างแน่นะครับอันดับแรกครับ บักพริกโพ่นนะครับพริกป๊อบหรือลูกโดดเฮ้านะฮะนี่นะฮะ ใส่ลงไปครับนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นกระเทียม นะฮะกระเทียมตะไคร้ แล้วก็พริกตำนะฮะ กระเทียมใส่ไปครับนี่ มันสีหอมนะครับ พริกตำใส่อย่างตำใส่ข้าวคั่วน้ำในจักหน่อยครับพริกมันก็สิละเอียดนะครับ เสร็จแล้ว ใบบักกูดสังเกตเบิ้งนะครับใบบักกูดเนี่ยสิมีตำน้ำ อันนี้คือตำให้มันกลิ่นหอมออกนะครับจะมีตำให้มันกลิ่นหอมออกแล้วที่นี่ อันนี้เป็นใบฉีกธรรมดาครับตัวนี้เป็นใบฉีกธรรมดานะครับเราก็ใส่เข้าไปครับนะฮะ เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปครับเสร็จแล้วที่นี่ปุ๊บ ผักอีตูครับทุกคนผักอีตูนะฮะ หรือว่าใบแมงลักเรานั่นเองนะครับใบแมงลักเรานั่นเองนะฮะใส่เข้าไปครับนะฮะใส่เข้าไปนะฮะ นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับอ่ะเสร็จแล้วที่นี่เห็ดหูหนูนะครับเห็ดหูหนูนะครับเห็นไหมฮะเห็ดหูหนู ใส่เห็ดหูหนูเข้าไปครับนะฮะใส่เห็ดหูหนูเข้าไปนะฮะ ใส่เห็ดหูหนูเข้าไปนะครับใส่เห็ดหูหนูเข้าไปเห็ดหูหนูเสร็จแล้วนะครับ ยังขาดนี่ครับ หัวกะทินะครับอันนี้เป็นหัวกะทิสดๆนะครับไม่ได้ผสมน้ำนะฮะไม่ได้ผสมน้ำครับเป็นหัวกะทิสดๆเลยนะครับ เป็นหัวกะทิสดๆเขาใส่เข้าไปครับนะฮะ 2 กิโลนะครับนี่คือ2 กิโลนะฮะกะทิขูด2 กิโลมาเป็นหัวกะทิได้เท่านี้นะครับ กะทิ2 กิโลมาเป็นหัวกะทิได้เท่านี้แล้วก็ ขาดไม่ได้นะครับหมูสามสั้นนะครับหมูสามสั้นใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ มื้อนี้ลุงโทนี่สิบ่ใส่น้ำปลาแดกนะครับจะไม่ใส่ปลาร้าเพราะว่าบางคนไม่ทานปลาร้าแซ่บหลายใส่หลายนัวหลายนี่ครับ รสดีนะครับรสดีครับ รสดี น้ำตาลน้อยนึงนะครับน้ำตาลน้อยนึงน้ำตาลน้อยนึง น้ำตาลน้อยนึง ของดีครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผงชูรสครับ เกลือครับ เกลือนะครับ ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ลุงนี่คั่วเองนะครับข้าวคั่วคั่วเองคือเอาใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อความหอมแล้วก็ให้มันเหนียวนะครับให้มันเหนียวนะครับ เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้ว ไข่ไก่นะครับนี่ไข่ไก่ลุงนี่เอามาซื้อมานะครับนี่ไข่ไก่ดูนะครับ นี่นะฮะไข่ไก่นะครับใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วคนนะครับคน คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนนะครับต่อไปเดี๋ยวลุงนี่ขออนุญาตคนสะก่อนนะครับขออนุญาตคน ลุงนี่จะเห็ดไปขายนะครับเห็ดไปขายห่อหมกละ20 บาทนะครับห่อหมกละ20 บาทนะครับ เดี๋ยวสิไปไล่สดขายอยู่ในเมืองนะครับในเมืองเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวขอลุงโทนี่คนก่อนนะครับขอคนก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะหน้าตานะฮะเราคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับพอเราคนเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับเราจะเอาไปหมกนะฮะเราจะเอาไปใส่ใบตอง พอใส่ใบตองเสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่ง นะครับ หอมนะฮะมันจะหอมใบตองนะฮะแล้วก็หอมเครื่องเทศหอมใบมะกรูดตะไคร้อะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวลุงนี่ขอตัวนะครับเอาเนี้ยไปห่อใบตองแล้วเราก็จะมานึ่งนะฮะเดี๋ยวขอตัวครับนะฮะเดี๋ยวตามมาดูต่อไปครับ ก็จะมาเป็นขั้นตอนของการห่อนะครับนี่นะฮะแม่เขาจะเตรียมใบตองไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตักนะฮะ1ออเดอร์นะครับเราก็จะมีหมูด้วยนะครับ มีหมูแล้วก็มีพริกลูกโดดนะครับห่อละ20 บาทนะครับทุกคนใส่เข้าไปครับ ดูนะครับ การห่อนะครับเราก็จะห่อแบบนี้นะฮะ จับใบตองขึ้นมาปื๊ด นะฮะแล้วก็ด้านนี้ปื๊ดนะฮะ นี่นะครับเราก็จะแมะเล็บ1 2ตัดปลายมาหน่อยนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ห่อหนึ่งเนี่ยฮะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้
มันต้องห่อตอน
20 บาทครับห่อหนึ่งเดี๋ยวให้แม่นะครับให้แม่ห่อต่อก่อนนะครับนี่นะฮะที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปไลฟ์สดขายกันครับวันนี้ เดี๋ยวคอยดูครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการนึ่งนะครับลุงนี่ก็จะนึ่งไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะชุดแรกนะครับนี่ชุดแรกนะครับเราก็จะนึ่งไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราใช้ฝาหม้อปิดนะฮะใช้ฝาหม้อปิดไว้ สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วครับ นี่กำลังห่อกันอยู่นะครับห่อกันอยู่นะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะก็ อันนี้ห่อสองคนนะครับ เหนื่อยอยู่นะครับทุกคนกว่าจะได้เงินเขาเนี่ยเหงื่อต้องออกถ้าเหงื่อไม่ออกนี่เราก็ไม่ได้เงินเขานะครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ห่อไม่สวยเลย ตอนนี้เริ่มสวยแล้ว นะ มันก็เป็นไปเรื่อยๆครับทุกคนไม่สามคือทุกคนมันไม่ได้ทำเป็นมาแต่เกิดอะครับถ้าเราไม่ลองทำไม่ลองหัดมันก็จะไม่เป็นสมงัวครับสมงัวกำลังห่อสมงัวนะครับนี่ยายบุญห่อสมงัว นะครับคุณแม่นะครับคุณแม่ห่อส้มวัวนะครับนี่ โอเคนะครับไปดูตอนเสร็จนะเดี๋ยวลุงนี่จะลองชิมให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามครับ ก็ นึ่งแล้วนะครับได้ที่แล้วสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน อ๋อร้อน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  ตามมาครับทุกคนตามมานี่อันนี้เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะนึ่งต่อนะฮะหมกหน่อไม้ครับตัวนี้หมกหน่อไม้ นะเดี๋ยวมาดูฮะมาแกะดูอ๋อ นี่นะครับ หนึ่งหมกนะครับ แล้วก็อันนี้แหนมหมูนะครับนี่แหนมหมูนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงนี่จะไปขายนะฮะวันนี้จะเอาไปขายนี่นะฮะแหนมหมูครับนี่ดูนะฮะ นี่ดูครับทุกคน นี่ดู อันนี้ สมปลาแม่เห็ด เล่าเห็ดหรอปะที่นี่ทำกินที่บ้านครับอันนี้ไม่ได้ขายครับตัวนี้ไม่ได้ขายแต่ว่าอันนี้ขายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราชิมหน่อไม้ก่อนข้าวเหนียวครับ โอ้ฮอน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  แซ่บ มี เห็ดหูหนูนะครับเห็นไหมเห็ดหูหนูหมู ลูกโดด สุดยอดครับมาบ้าง สมหมูครับเป็นสมหมู พี่กลับครับ สุดยอดครับ สมปลาครับ พริก พริกก้น แบบนี้ หอมใบตอง หอมหน่อไม้หอมกะทิ เดี๋ยวลุงนี่จะไปขายของแล้วนะครับเดี๋ยวใครเจอคลิปนี้ฝากอุดหนุนลุงด้วย สวัสดีครับ